มาตอบคอมเมนต์นี้นะครับ ถามว่าคันนี้เนี่ย ภาระเท่าไหร่ ภาระคันนี้อยู่ที่ ภาระ895,000โฆษณา ขอโทษ อยู่ที่ท่าราง 899,000 บาท แบบไม่ดาวนะจำนวนเงินดาว0บาท ผ่อนอยู่ที่ 15,292 บาท แต่ถ้าดาวล่ะ ดาวสักเท่าไหร่ดี เอาสัก100,000ดาว 100,000ปั๊บ จะอยู่ที่ 13,592 บาท แล้วถ้าดาว 200,000 ล่ะ มีเงินดาวเยอะไง พอดีว่ามีเงินนะครับ ก็อยู่ที่ 11,890 บาท แต่ถ้าดาวแบบดาวจัดๆเลยดาวสัก3 4แสนนะดาว4แสนเลยแบบโหเหลือจัดๆเลยนะ ดาวสาย4แสนผ่อน 8,489 บาท นี่ครับ ค่าตัวอยู่ที่ 899,000 บาท แบบไม่ดาวผ่อนเท่าไหร่จำได้ไหม คอมเมนต์บอกมาแล้วถ้าใครสนใจคันนี้นะครับ จองง่ายๆแค่ 99 บาทจิ้มไปที่รูปหน้าโปรไฟล์เลย ทักมาขอจองได้เลยนะครับ เดี๋ยวทำเรื่องให้ถึงหน้าบ้านแล้วถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดหัวใจ กดติดตามให้ด้วย เพราะว่ามือ 2 ใครไม่ต้องสนหรอกครับ มันคือมือหนึ่งของเรากับ Civic FK ตัวท็อปสุด RS สีเทาแลมโบสวยๆแบบนี้ เฮ้ยเท่จริงๆ